สวัสดีค่ะทุกคนรีวิว Channel วันนี้จะพาทุกคนมากินบะหมี่จับกังณถนนเจริญกรุงเยาวราช เดี๋ยวเราไปลองชิมกันดีกว่าค่ะว่ารสชาติจะอร่อยแล้วปริมาณจะเยอะสะใจขนาดไหน ตามมาเลยค่ะ
วันนี้เราก็ขับรถมานะคะ จอดรถไว้ที่ดีโอสยามค่ะ เพื่อความสะดวกค่ะ เพราะว่ากลัวจะหาที่จอดรถไม่เจอค่ะ เราก็เดินกันมาเรื่อยๆนะคะทะลุเยาวราชมาค่ะ เราก็จะเจอถนนเจริญกรุงค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ไม่สะดวกก็สามารถนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินมาได้ค่ะ เพราะว่าที่ร้านอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าใต้ดินเลย แล้วเราก็เดินมาจนถึงซอยเจริญกรุง 23 ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันเลยนะคะ ถึงแล้วค่ะทุกคนร้านบะหมี่จับกังต้นตำรับเยาวราชค่ะ ที่ร้านยังใช้เตาถ่านอยู่เลยนะคะ จะบอกว่า หอมค่ะ แค่เดินเข้ามาก็หอมแล้ว ที่ร้านมีทั้งเมนูบะหมี่ไข่นะคะ แล้วก็เกี๊ยวค่ะ แต่วันนี้เรามาไม่ทันเพราะว่าบ่ายแล้วค่ะ เกี๊ยวหมดอดกินเลย ดูสิคะทุกคน อันนี้คือ 50 บาทนะคะ เราสั่งแบบธรรมดาเพราะเรากลัวกินไม่หมด จะบอกว่าเยอะมากๆ แล้วดูหมูสิคะให้เยอะด้วย แล้วก็จะบอกทุกคนว่า นุ่มมากค่ะ ชิมกันดีกว่าค่ะ ดูสิคะ น่ากิน กินก่อน
ว้าว อิ่มแล้วค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะกับบะหมี่จับกังราคาเพียง 50 บาทเท่านั้นเองค่ะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ทั้งปริมาณแล้วก็รสชาติค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็แวะมาชิมกันได้นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ถนนเจริญกรุง 23 ค่ะ การเดินทางก็ไม่ยากนะคะ เพื่อนๆจะขับรถมาก็ได้หรือว่านั่งรถไฟฟ้าใต้ดินมาก็ได้ค่ะ ยังไงก็คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องรีวิว Channel กินช็อปเที่ยวรีวิวไปเรื่อยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย